อะไรนะคะ
ครับครับขอบคุณครับพี่เชอรี่เดี๋ยวขอถ่ายรูป
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
อาจจะได้ฟังเย็นนี้เลยครับ
ว้าว
ไปนี่ก็เข้าโปรแกรมเลยจ้า
ว้าว รวดเร็วทันใจนะคะ
ทักทาย
รอเลยค่ะ
อ่ะ
ทักทาย vlog หน่อย
อ่ะฝาก ฝากถ่าย vlog หน่อยครับ
สวัสดีค่ะ แฟนแฟนแฟนคลับนะคะของพี่จินตลาแล้วก็น้องเชอรี่นะคะวันนี้ดีใจมากๆเลยค่ะได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะมาร่วม cover นะคะก็ ตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะว่าเพลงนี้ก็ถือว่าร้องยากเหมือนกันนะคะก็ต้องฝากแฟนๆนะคะติดตามนะคะถ้าเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะว่าชอบผลงานของเราหรือเปล่านะคะแล้วไว้เจอกันค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอเซลฟี่ไว้หน่อย
ค่ะได้ค่ะ
อ่ะ
บริเอาแบบ
มุงมีคือเอาคักแท้
เอา
เกินหน้าเกินตานะเราอ่ะ
นานๆทีได้ถ่าย
นานๆ
ทำอะไรก็
ถ่ายยัง
ถ่ายพี่ถ่ายก่อนเธอหนุน
เนาะ
โอเคจ้าเดี๋ยว
ครับโอเค
ขอบคุณนะ
เราส่งจ้า
ครับเดี๋ยว
คะขอบคุณ
เดี๋ยวส่งน้องกลับ
ตอนเย็นจัดการ
มากค่ะ
บ้านจ้า
ครับพี่
ได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะ
มุงมิกนั่นแหละทำอะไรก็ทำเกินหน้าเกินตาพวกเรา ไป
ไปเกือบนี้ โอ๊ย